แต่ไรแล้วค่ะ ความใฝ่ฝันตอนเด็กนะคะ คิดว่าตัวเองอยากเรียน อยากเรียน <laughs> พี่บุงหงาทานข้าวกับอะไรวันนี้ <laughs> ดีใจกับพี่ด้วยไหม ปรบมือให้ตัวเอง ปรบมือให้เพื่อนๆทุกท่าน ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ไม่รู้ผ่านมาได้ยังไงเหมือนกันครับ อ๋อ แต่คุณก็ คุณสุพุทธก็ คุณดำเนินนะคะ เออ นะคะ ฟังเอากลอนไหนดีคะมื้อนี้ให้พี่รัตร้องเพลงใดให้น้องหนูเวียนฟังดีนะ วันนี้อะไรนะคะ เนี่ยเหมือน เหมือนพี่ เหมือนพี่บุงหงายาหยีเลยนะคะ พี่บุงหงายาหยีก็เป็นแสนนะคะ ว่าเราจะร้องเพลงไหนให้ฟัง ต้องขออภัยด้วยเด้อค่ะเด้อนะคะ เหมือนลาดใช่ไหมคะ อืม เดินทางเป็นตัวเอสเลยนะนี่ ใช่ไหมคะ จากเส้นนั้นมาอุดพี่น้องทุกคนนะคะ ที่มาจับมือรัดที่มาเปิดดวงตา มาเปิดใจ มาจับมือรัดยางนะคะ ให้รัดยางไปท่าอยู่อำเภอศรีบุญเรืองนะคะ ผมร้องทั้งไลฟ์สดแล้วก็ทำคลิป อ๋อ ล้าหลังอาหารเลย เออ ช่วงนั้นพี่รัฐทำแบบนั้น พี่รัฐได้นี่แหละที่ได้โบนัสนะหนู เพราะว่าตอนนั้นพี่รัฐโพสต์คลิปยาวที่ทุกวัน เติมแรงสู้งานช่วยไอ้นั้นเดินลุยต่อไป ว่างงาน เพราะว่าแล้วก็ชอบร้องนั่นแหละพูดถึงว่านะคะ ถ้ารัฐผ่านไปได้แล้วก็อยากอยากทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ ที่สุดช้ำจบแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ว่ามันมันน้อยนะคะ ใช่ไหมคะคุณกรณ์ มันน้อยนะ แต่พูดถึงว่าวิวของไลฟ์ก็เยอะก็พอประมาณอยู่นะคะ ก็มีร้อยมีสิบ บอกว่าผมอะไรเนี่ย พี่ยาหยีผมยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ <laughs> อย่าอย่าหูสึกคือกันอยู่เนาะ คือฮักที่รอที่ฝันนะคะ ส่งหัวใจสีชมพูด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีจ้า ดีใจ ดีใจสุดๆเลยค่ะ ดีใจปลื้มปลื้มนะคะ ปลื้มมากเลยนะคะ คุณสุพุทธแสนแก้วนะคะ ขอบคุณที่มาบ้านหลังเล็กๆ มาส่งกำลังใจเปิดดวงตา เปิดดวงใจให้รัฐนะคะ ว้าวนะคะ ง่วงแล้วล่ะนะคะ โอเค น้องลงได้เลยจ้า ลงได้ แต่แกบอกว่าแก แกร้องเพลงอยู่ขอนแก่น อ๋อค่ะ แสดงว่าก็จะโค้งเต้ากลับบ้านแล้วนะคะ คุณคุณกใจดีใจ ดีใจมากนะคะ ดีใจจนแบบปลื้มสุดๆเลยค่ะนะคะ โอเด อายเอยไม่เห็นดวงตาพี่ เอ่อคุณแก้วตาเลยนะคะ คุณแก้วตายาหยีสวัสดี คุณบุงา อุ้ย คุณสุพุทธแสงกล้านะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ นะคะ แต่ว่าพี่รันยังพันในตั้งตั้งคาเด้ ตอนนี้มีกี่ดวงตานี่หนู มีแต่หนูหรือเปล่า ไวๆนะคะ ขอบคุณค่ะคุณกรณ์ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณกรณ์คนธรรมดา ตอนนี้กลับบ้านที่อุบล สวัสดีห้าล้านดวงตาจ้า พี่รัตเห็นดวงตาเดียวจ้าหนูจ้า เติมพลังให้อายไผ่ ขนาดไลฟ์ทุกวันคลิปสั้นคลิปภาพนิ่ง มีตอบเพื่อนทุกวันแต่ไม่ได้โบนัสงงมาก เพลง เพลงฮิตสมัยนี้ก่อน ไม่วางคอมเมนต์ไม่เป็นไรค่ะ น้องปริดานะคะ เอ็นะนะคะ นึกนึกชื่อเพลงไม่ออกอะค่ะเพื่อนๆนะคะ เข้าสระบุรีอ๋อนะคะ ขอบคุณนะคะ โชคดีนะคะ คุณแก้วตาเจ๊กมาขอตัวก่อน ขอบคุณมากๆบอกว่า เราไลฟ์ไปเลยว่าสั่น ทำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ผ่านนะคะ ตื่นเช้านอนดึกใช่ไหม แล้วก็เลยง่วงใช่ไหมคะ น้องหนูเรียน <laughs> กับน้องเมย์ได้นะคะ ว่าเราจะทำยังไงบ้าง ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เราเอามะพร้าว หัวใจ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ พี่บุงายาหยีถูกเรียกใช้งานอีกแล้วครับพี่ ไลฟ์สดด้วยนะครับไลฟ์สด ไหนที่ขึ้นหนึ่งอ๋อ นี่ไง เจเล็กสวัสดีค่ะอีกทีนะคะ <laughs> แล้วเพิ่งเห็นข้อความอะค่ะ แล้วเพิ่งเห็นข้อความอะ เจเล็กนะ พี่รัฐคุยกับเจเล็กที่พี่รัฐไลฟ์ตอนห้าหัวห้าทุ่ม <laughs> กับน้องด้วย พี่บงหาส่งดวงใจให้น้องเหรอ ขอบคุณค่ะ ขอกลับบ้าน ก่อนเด้อน้องลาดนะคะ ไปตอบคอมเมนต์ก่อน ก่อนพี่จะหลับโอเคค่ะ พี่บุงหาสู้ๆนะคะ พี่บุงหาสู้บุงหายาหยีนะคะ คุณสุพจน์นะคะ สวัสดีพี่บุงหายาหยีน้องเมย์ไม่สบายจ้านะคะ เอาจังใดน้อดี มื้อนี้คืนนี้มาพ้อภาพบาดตา เขาบอกว่าอะไรอ่ะ คนสะอาดไม่ต้องอาบน้ำเหรอคะ <laughs> ใช่ไหมคะพี่ยายี <laughs> สวัสดีทุกคนรอบห้องด้วยนะคะ นะคะ เอ่อ นะคะ เดี๋ยวนะคะ ไวๆนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณกรณ์ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณกรณ์คนธรรมดา ตอนนี้กลับบ้านที่อุบลหรือ ว้าวนะคะ อะไรนะคะ เนี่ยเหมือน เหมือนพี่ เหมือนพี่บุงายาหยีเลยนะคะ พี่บุงายาหยีก็เป็นแสนนะคะ ชั่วโมงกับ เอ่อ นะคะ จะขอสักชั่วโมงครึ่งนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ คุณปานทองแท้กำลังรับชมนะคะ น้องปานิดามีแก้วนะคะ บอกแล้วได้นะคะ ยังไง วันอาทิตย์ใช่ไหมคะ อืม ขอให้น้องหายไวๆนะคะ พี่บุงาเหมือนเป็นหวัดเลยอ่ะ ใช่ไหมคะ พี่บุงาก็เป็นหวัดเหรอคะ ใช่ไหมอ่านะคะ คุณวันสวัสดี พี่บุงายาหยีนะคะ ซ้ำเป็นคนที่น้องหัก กอดผู้สาวแถมให้เขานั่งตา เพิ่งปหนึ่งเองค่ะอีกนาน ไม่นานจ้า ไม่นานลูกไม่นาน อีหลาบ่นานดอกนะคะ วงนางเอกหมอลำ สาวหมอลำช้ำดัก โอ้โอ้ยมันก็ประมาณสองอาทิตย์ได้ไหม ที่เราเริ่มกันนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณบ้านพี่ละสะอาดแล้วค่ะ หลังบ้านพี่ละสะอาดแล้วนะคะ วันนี้ดีใจมาก เมื่อเช้าพี่รัฐเปิดดูมันก็ยังยังไม่เขียวขึ้น ไปเมืองเลย กลับมาขอนแก่น ไปโคราชนะคะ คล้ายๆตัว เอส เลยเนาะ เดินทางเส้นทางเป็นตัว เอส นะคะ หลังติดเหลือง ข้อสองค่ะ นานมากนะคะ จนรัฐทำคลิปจะเป็นปี วันนี้เขียวแล้วค่ะ <laughs> ใช่ไหม ใช่ค่ะ <laughs> เมื่อคืนนี้เรานั่งได้ <laughs> เลยได้ เลยได้เขียวใช่ไหมคะ โอ้ น่าฟโนเลยนะคะ คุณสุพจน์ว่านะคะ <laughs> วันนี้มีดวงดาวตกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดให้ พ่อบ้านเพื่อนนะคะ นี่ น้องเมย์นะคะ อืม มันมีคนคนหนึ่งนะ พี่ละเขาไปเบิ่งแล้วเมื่อวานนี่ ก็คือเขาขึ้นเขาขึ้นตรงสตอรี่หรือตรงหน้าฟีดนี่แหละพี่ละจ้านะคะ ดีใจจังค่ะ แต่ว่าที่วันนี้และขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอมอบพลังบวกกลับคืนไปหาทุกท่านนะคะ มีน้องบ้างนะคะ สาม เอส ดี อ๋อ แปลว่าอะไรเนี่ย สาม เอส ดี เนี่ย สามตาเหรอคะ เธอทำกับฉันเจ็บช้ำอย่าบอกใคร คุณดำเนิน ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมของเพื่อนๆนะคะ ทีนี้แล้วก็จะสู้ต่อโดยที่ไม่